สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียแฮกอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะในคลิปนี้นะครับเฮียแฮก จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับเสียง เก๊ะเก็บของในห้องโดยสารของรถยนต์ Toyota Veloz นะครับ มันมีเสียงดังนะครับซึ่งเวลาขับรถเนี่ยจะทำให้รู้สึกรำคาญนะครับซึ่งของเฮียแฮกนะครับซื้อรถ Toyota Veloz คันนี้มานะฮะลองขับดูก็มีเสียงดังที่เก๊ะเหมือนกันนะครับแสดงว่าได้ของแท้มานะครับทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับว่า จะมีวิธีการแก้ไขยังไงตามเฮียแฮกไปดูเลยนะครับ ปัญหาของเสียงดังนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับให้เราเปิดเก๊ะออกมานะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเก๊ะของ เวลอสนะครับ นี่นะครับ แงะออกมานะครับ เราจะมีสลักนะครับสลัก ล็อกตรงนี้นะครับตรงเป็นเขี้ยวนี่นะฮะตรงนี้นะฮะคือตัวปัญหานะครับ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวกับตัวล็อกนะครับซึ่งเป็นรูตรงนี้นะครับรูล็อกตรงนี้นะฮะ เวลาที่ รถมัน วิ่งหรือว่ามันตกหลุมอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับมันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับเนื่องจากว่า ข้อผิดพลาดในการผลิตนะฮะ ว่า มันไม่เข้าล็อกกันนะครับแล้วก็ มันทำให้มันเสียดสีกันนะครับมันก็เลยเกิดเสียงขึ้นมานะฮะ ก็ตามหาจุดอยู่นะฮะว่าเอ๊ะมันเสียเพราะอะไรนะครับมันมีเสียงดังเพราะอะไรนะครับก็หาอยู่นานนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับปัญหานะครับก็คือตัวสลักเนี่ยนะฮะ กับตัวรูช่องล็อกเนี่ยนะครับ นี่นะฮะทีนี้วิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้นะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเทปพันสายไฟสีดำนี่แหละครับ นี่นะครับให้ทุกคนนะครับ ให้เตรียมเทปพันสายไฟนะครับเอามาตัดประมาณนี้นะครับประมาณ1นิ้วนะฮะ นี่นะฮะที่แฮกโชว์ให้ดูนี่ครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาเทปพันสายไฟเนี่ยนะครับเอามาติด นะครับเนี่ยฮะมาติดอย่างที่แฮกทำให้ดูนี่นะครับ ติดนะครับ ติดสวยๆเลยนะฮะทำให้สวยๆนะครับ ติดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ต้นอีกส้นปลายด้านหนึ่งนะครับให้แหย่เข้าไปในรูนะครับหรือช่องล็อกนะฮะ มันจะเป็นช่องล็อกของเขี้ยวล็อกนะฮะแหย่เข้าไปนะครับ นี่นะครับแล้วก็ข้างในมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับให้เอานิ้วแหย่เข้าไปเพื่อที่จะไปกดเนี่ยนะฮะไปดันสับไปดันปลายของเทปกาวเนี่ยนะครับให้มันติดกับแผ่นด้านในนะครับ นี่นะครับดันให้มันแน่นๆนะฮะ นะครับ ให้เราทำเอาเทปพันสายไฟตรงนี้นะครับ ทำประมาณสัก 3-4 ชั้นนะฮะ เพื่อป้องกันเวลาที่เรา เปิดเก๊ะนะครับเข้าออกบ่อยๆนี่นะฮะเผื่อมันขาดหรือมันหลุดนะครับเราก็กันสัก 3-4 ชั้นไว้ก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้แฮกทำเสร็จแล้วนะครับ ของแฮกก็ทำไว้ประมาณ4ชั้นนะครับ แล้วก็จับเขย่าดูนะครับเขย่าดูทีนี้มันก็ยังไม่รู้อะไรนะฮะว่ามันจะมีหรือไม่มีเสียงนะครับทีนี้ หลังจากนั้นนะครับแฮกก็ไปลองขับรถดูนะครับ นี่ฮะทดลองขับดูนะครับแล้วก็ ปรากฏว่าเสียงหายไปนะครับ นี่นะครับ เสียงหายไปแล้วนะครับไม่มีเสียงแล้วนะครับ นี่นะฮะวิ่งบนถนนที่มีพื้นผิวขรุขระนี่นะฮะ นี่ครับ ไม่มีเสียงนะปกติจะมีเสียงเอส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 ตลอดนะฮะซึ่งมันทำให้เรารำคาญมันหนวกหูนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับลองดูแล้วครับเสียงหายไปจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่วิธีการแก้ไขเบื้องต้นชั่วคราวนะครับซึ่ง ทุกท่านเนี่ยสามารถหาวิธีการไหนก็ได้นะครับที่เอามาแทนเทปพันสายไฟนะครับ ให้สามารถที่จะ ให้มันดูสวยงามมากกว่าเทปพันสายไฟนะครับลองไปลองทำกันดูนะครับ นะฮะก็เอา วิธีการแก้ไขมาแนะนำทุกท่านนะครับเพื่อจะได้ไม่มีเสียงรบกวนอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเฮียก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ